แต่ว่าอันนี้เราเป็น Stormtrak สัญลักษณ์ของ Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นได้แบบสีแดงนะครับพร้อมกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดได้นะ มันก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับเนี่ยเป็นปลั๊กสามตานะครับสไลด์ตรงนี้มา เวลาที่เราจะใช้งานแล้วก็กดดึงขึ้น นี่แบบนี้เห็นไหมยกมาแบบนี้แล้วก็ถ้าเราเห็นเส้นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเป็นรุ่น Stormtrak นะครับสีแดงเวลารถวิ่งเนี่ย วงล้อเนี่ยมันจะเป็นสีเป็นสีแบบ
มาใหม่
piano black ก็คือคำว่า
ก็คือ
Ranger เป็นอะคริลิกติดบนฝากระโปรงก็จะมาในส่วนของไฟที่เพิ่มมาใหม่เฉพาะตัว
ครับแล้วที่
Stormtrak เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วครับล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งนะครับบนถนนเกษตรนวมินทร์ที่ใครๆก็ต้องพูดถึงนะครับฟอร์ดเกษตรนวมินทร์เดี๋ยวนี้ผมพามาชมรถเปิดตัวใหม่ครับเป็นรุ่น Stormtrak ครับเป็นที่สุดของตัวกระบะของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Wildtrak ที่เป็นตัวท็อปอยู่แล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ก็เป็นตัว Stormtrak ที่จะมาเหนือกว่าตัว Wildtrak อีกรุ่นหนึ่งนะครับก่อนที่จะไปถึงในส่วนของตัว Raptor นะครับ ตัวนี้ครับมันจะมีออกมาด้วยกัน สอง รุ่นนะครับเป็นรุ่นขับ สอง และรุ่นขับ สี่ นะครับราคาค่าตัวขับสองนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน ในส่วนของตัวขับ สี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มาพร้อมกันในส่วนของตัวสีส้มนะครับเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับอ่ะเรามาดูกันว่าจุดแตกต่างกับในส่วนของตัว Wildtrak เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับทำอะไรกันไปบ้างนะครับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้างนะครับในส่วนของด้านหน้าครับด้านหน้าไฟหน้าเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับเป็นไฟหน้าเขาเรียกว่าไฟหน้าแบบเมทริกนะครับเป็นลูกแก้วสองดวงด้านบนจะเป็นในส่วนของไฟสูงนะครับด้านล่างจะเป็นในส่วนของไฟต่ำแล้วก็จะมีในส่วนของไฟเล็กๆด้านนี้ครับนี่ครับมันจะมีไฟดวงเล็กๆอยู่ด้านหนึ่งตรงนี้ อ่ะตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวนะครับมันก็จะส่องสว่างด้าน ข้างให้กับตัวรถของเราทำให้เราเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะมาในส่วนของไฟที่เพิ่มมาใหม่เฉพาะตัว Stormtrak เท่านั้นนะครับตัวนี้จะทำงานควบคู่กับตัวของไฟสูงนะครับตัวนี้ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟสูงนะครับไฟนี้มันจะยิงตรงไปข้างหน้านะครับทำให้พื้นถนนนะครับชัดเจนไม่ว่าจะเป็นพวกลาดยางมะตอยอะไรต่างๆที่เป็นพื้นสีดำครับจะค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับแต่ว่าจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเปิดไฟสูงเท่านั้นนะครับไม่สามารถเปิดแบบไฟต่ำแล้วเปิดไฟตรงนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ทำงานแยกกันนะครับในส่วนของกระจังด้านหน้าครับจากที่เป็นสีเทากาไฟครับอันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นแบบสีดำแบบ piano black แบบเงาเงาแบบดำๆเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ที่เป็นลักษณะเดียวกับตัว Raptor ครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนเหมือน เขาเรียกว่า pink gold นะมันจะออกส้มๆนิดนึงมันก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความดุดันแล้วก็กระจังหน้าขนาดใหญ่มาพร้อมกับสี piano black เอกลักษณ์ในส่วนของตัว Stormtrak นะครับก็คือเส้นสีแดงนี่ครับ เส้นสีแดงเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Stormtrak เลยถ้าเรามองจากกระจกหลังอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเราเห็นเส้นสีแดงเนี่ยแสดงว่าเป็นรุ่น Stormtrak นะครับในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับตัวเรดาร์ตรงนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มากับตัวของตัว Wildtrak นะครับก็จะมีให้แล้วก็ตัวล้างฉีดในส่วนของกล้องด้านหน้าเนี่ยเราก็มีมาให้หมดแล้วนะครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ให้กับรอบคันกันเลยทีเดียวนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาให้ครับไฟตัดหมอกก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันแล้วก็สัญลักษณ์พิเศษจะมีเฉพาะของตัวกระบะ ตัว Stormtrak เท่านั้นก็คือคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกติดบนฝากระโปรงที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับมาดูด้านข้างกันครับด้านหน้าเราไปแล้วด้านข้างครับคิ้วล้อครับจากเดิมเนี่ยที่มันเป็นสีเอ่อเขาเรียกสีดำด้านนะอันนี้เราทำมาใหม่เป็นสีแบบ piano black ก็คือเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับแล้วก็ล้อครับเป็นล้อที่ใหญ่ที่สุดในส่วนของตัวกระบะนะครับเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง high terrain ครับเป็นยางวิ่งในถนนเรียบแต่ว่าก็วิ่งในถนนที่แบบคล้ายๆ all terrain ก็ได้นะถ้าเราแบบไม่ได้แบบไปสมบุกสมบันอะไรขนาดนั้นมันก็วิ่งได้ครับเพราะว่าโหมดช่วยการขับขี่ในส่วนของตัวขับสี่เนี่ยค่อนข้างอัจฉริยะมากของตัว Ford นะครับตัวนี้ไม่ได้ยกอะไรเลยนะครับมาพร้อมกับในส่วนของยางรัดด้วยยางนะครับขนาดยางเนี่ยจะอยู่ที่นะตัวนี้ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแก้มก็คือ ห้าสิบห้า แล้วก็ความกว้างของหน้ายางอยู่ที่ สองห้าห้า นะครับเป็นของ Goodyear นะครับแล้วก็สัญลักษณ์พิเศษครับในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็นของตัว Stormtrak สีดำตัดสีแดงเห็นไหมครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยพิเศษเห็นไหมผมลืมพูดไปมันเป็นกิมมิคครับก็คือสีแดงเวลารถวิ่งเนี่ย วงล้อเนี่ยมันจะเป็นสีแดงตีเป็นเส้นๆนะครับก็คือเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ roll bar ที่เป็นขนาดใหญ่ครับตัวนี้ อันนี้วิธีการใช้งานนะครับนะครับเวลาใช้งานเนี่ยเราก็คือดึงดึงสลักตรงนี้ขึ้นมา ถ้าให้ดีครับต้องใช้สองคนนะครับอยู่ฝั่งนู้นคนหนึ่งแล้วก็ฝั่งนี้คนหนึ่งแล้วก็เวลาไขว้กันนะครับก็ให้ผลัดกันหยิบขึ้นมานะครับตัวนี้แค่นั้นเองนะครับลักษณะการทำงาน นี่แบบนี้เห็นไหมยกมาแบบนี้แล้วก็ขวางไปแบบนี้เห็นไหมนี่แบบนี้เลย นี่ แต่ว่าต้องใช้สองคนนะแต่ว่าถ้าคนเดียวก็ได้แต่ว่าค่อยๆทำเพราะว่าเดี๋ยวหลังคามันจะบุบนะครับ นี่ อ่ะมาดูในส่วนของ roll bar ครับ roll bar เนี่ย ของเราเนี่ยจริงๆเนี่ยมันพับอย่างนี้เห็นไหม อันนี้มันปรับได้แล้วก็เอาไว้วางพาดมงพาดไม้อะไรต่างๆเวลาที่เราจะใช้งานแล้วก็กดดึงขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่พาดไม้ขึ้นมาได้แล้วก็ถ้าไม้มันยาวมากเราอยากจะพาดใช่ไหมครับเราก็ยกตรงนี้บีบตรงนี้ สไลด์ตรงนี้ออกมา จะสไลด์ได้ทั้งหมดห้าจุดด้วยกัน นะครับเนี่ย ไม้ยาวมากไม้ยาวสั้นแล้วแต่ว่าลักษณะในการใช้งานของตัวไม้เราก็สามารถที่จะเลื่อน roll bar แบบนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับเวลาเราเก็บเราก็บีบด้วยมือเดียวครับแล้วก็สไลด์เข้าไปด้านหน้าแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เลื่อนได้เลย เห็นไหมครับมือเดียวแข็งแรงทนทานแน่นอนเพราะว่าเรามีรับประกันให้ถึงห้าปีหรือไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเทียบเท่ากับตัวรถกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ในส่วนของตัว Stormtrak นะครับด้านหลังก็จะมีคิ้วล้อแบบดำ piano black เช่นเดียวกันแล้วก็ล้อหลังขนาดยี่สิบเป็นดำด้านนะแล้วก็มาพร้อมกับกิมมิคสีแดงแบบนี้เช่นเดียวกัน มาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายครับสัญลักษณ์พิเศษ Stormtrak คือตรงนี้ อ่าแบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวสะท้อนแสงนะ มันก็จะตัดกับตัวสีส้มนะครับ แล้วก็บันไดท้ายแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ พร้อมกับในส่วนของที่เปิดตรงนี้ครับ มันจะมีแบบผ่อนแรงฝาท้ายให้ด้วย ตัว liner นะครับมีมาให้จากโรงงานให้เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับปลั๊กไฟด้านหลังนะครับ สิบสอง โวลต์ รองรับกับปลั๊กไฟบ้านอีก สาม จุดนะครับ ก็คือรองรับ สี่ร้อย วัตต์ให้ด้วยนะครับ เนี่ยเป็นปลั๊กสามตานะครับ แล้วก็อันนี้ปลั๊กแบบเสียบชาร์จมือถือมือถืออะไรต่างๆ เผื่อทำงานเป็นออฟฟิศใช้โน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยครับ ก็มาเสียบตรงนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน อันนี้เบานะ คุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดได้นะ มันก็ไม่ได้หนักอะไรมาก แต่ถ้าไม่มีก็จะค่อนข้างหนัก อ่ะ เรามาดูภายในกันครับ ภายใน Stormtrak เป็นไงมาดูกัน นี่เลย จากเดิมเนี่ยที่เราเคยเห็นตัว Wildtrak ใช่ไหมครับ Wildtrak เนี่ยมันจะเป็นเส้นด้ายเอกลักษณ์ของเขาครับ ด้านบนก็จะเขียนว่า Wildtrak แล้วก็จะเป็นลักษณะของด้ายสีเหลืองนะครับ แต่ว่าอันนี้เราเป็น Stormtrak สัญลักษณ์ของ Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นด้ายแบบสีแดงนะครับ พร้อมกับตัวเบาะหนังแล้วก็เป็นเบาะกำมะหยี่ แต่ว่ามันก็จะแนวๆแบบ Alcantara นะ แบบดูดีแบบดูแบบสปอร์ตมากเลยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบกำมะหยี่ Alcantara แบบดูแพงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ก็จะมารองรับตัวนี้มันก็จะอยู่ที่ สิบสอง นิ้ว ก็คือรองรับในส่วนของการใช้งานอะไรต่างๆของตัวรถนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู แล้วก็หน้าจอครับเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ก็คือจะรองรับในส่วนของการใช้งานทั้งหมดของตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดในส่วนของดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็น้ำมันวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ ตัววัดรอบหรือว่าจะเป็นในส่วนของความเร็วนะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับ ก็ลักษณะจะคล้ายๆกับ Everest ตัวท็อปหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Raptor นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ Sync โฟร์ เอ นะครับ ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ที่มีมาให้ในตลาดที่เหนือที่สุดในตลาดณชั่วโมงนี้กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของตัว หน้าจอตรงนี้มันจะมี wireless charger ให้ด้วย แล้วก็รองรับ Type A แล้วก็ Type C ให้ด้วยนะครับ เกียร์ครับเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับ เป็นเกียร์แบบ e-shifter ครับ ตัวนี้มันพิเศษยังไงครับ เวลาที่ลูกค้าเนี่ยเผลอเลอนะครับ แบบลงจากรถมาแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าลืมจากเกียร์ตัว D ใช่ไหมครับ พอเปิดประตูครับ เกียร์เนี่ยมันจะเข้ามาที่เกียร์ N ให้โดย เอ้ย เกียร์ P ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ป้องกันในส่วนของเราเนี่ยจะเผลอปล่อยเบรกแล้วก็รถพุ่งไปข้างหน้าทำให้เราเนี่ยอาจเกิดอาการตกใจได้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของตัวเบรกแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันโหมดจอดอัจฉริยะไม่ว่าจะจอดด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาหรือว่าเข้าซองนะครับ เพียงกดปุ่มเพียงปุ่มเดียวครับให้รถสแกนนะครับ มันก็จะจอดให้ลูกค้าโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าทางให้ดีครับใช้สายตาเราก่อนจอดทุกครั้งนะครับ เพราะบางทีเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะจับไม่โดนพวกสิ่งของเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่แบบออฟโรดก็มีมาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบบเป็น diff lock แบบไฟฟ้ามาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มาดูด้านหลังอีกนิดนึงครับ เบาะได้เป็นเบาะแบบไฟฟ้าแล้วนะเบาะไฟฟ้าแบบแปดทิศทางแล้วก็ ตัวรองก้นกบเป็นตัวลมเนี่ยเวลาเดินทางไกลครับมันจะค่อนข้างที่จะทำให้เราเนี่ยไม่เมื่อยนะครับแล้วก็ยังมีไฟแบบ ambient light ตกแต่งสวยงามนะครับ ประตูหลังอีกนิดนึงครับก็จะเป็นเบาะนั่งแบบสีดำแล้วก็มาพร้อมกับช่องแอร์สองช่องนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟบ้านรองรับไม่เกินสี่ร้อยวัตต์นะครับแล้วก็มาพร้อมกับ Type A กับ Type C มาให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับผู้สูงอายุนะครับเห็นว่ารถคันนี้สูงๆใช่ไหมครับเรามีเทคนิคครับผมของเราเนี่ยมันก็จะมีบันไดแล้วก็จะมีในส่วนของตัวจับเวลาขณะขึ้นรถอะครับ มันก็จะขึ้นลงได้ง่ายแล้วก็ได้สะดวกนะครับคันนี้ไม่ว่าใครจะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวสูงอะไรต่างๆนะครับมีอายุเยอะก็สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายเพราะว่าเรามีอุปกรณ์เนี่ยช่วยเหลือได้ทุก ผู้ ได้ทุกช่วงวัยเลยกันเลยทีเดียวนะครับสครับเพจมีมาให้แล้วจากโรงงานนะครับผมโอเค สำหรับวันนี้ครับผมก็พามาชมรถเปิดตัวใหม่ในส่วนของตัว Stormtrak นะครับก็ทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจค่อนข้างเยอะถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะครับรีบสั่งจองตั้งแต่วันนี้นะครับเพราะว่ารอช้าไม่ได้ครับเพราะว่าลูกค้าเข้ามาทยอยกันมาค่อนข้างเยอะแล้วอาจจะต้องรอคิวค่อนข้างเยอะถ้าเรายังตัดสินใจช้ากันจนเกินไปนะครับถ้ายังไงก็โทรหาผมได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หรือคลิกลิงก์ที่ ไลน์ นะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบนะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ